พร้อมไหม
แนะนำ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ ผมเฮงอัศวฤทธิ์ครับ รับบทเป็นชโลธรครับ
ผมแก๊ปจักรินรับบทเป็นใหญ่ครับ
ผมเซอร์ไพรส์พิธีกรรับบทเป็นสิงห์ครับ
อ่าพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์นะครับ ใช่
ตัวละครในเรื่องนี้สนุกสนานแค่ไหน
อ่าต้องบอกเลยว่าเฮงเป็นไงบ้างครับ
ผมผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าผมเป็นเกียรติมากที่ผมได้ใส่ชุด เป็นหนึ่งในหน่วยพวกเขา
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะตอนถ่ายไม่เคยได้อยู่กับพวกเขาเลยอ้าว
ทำไม หุยคุณ spoil หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คุณ spoil ปะเนี่ย
spoil ไหมเนี่ย ไม่ผมสับขาหลอกไงคนดูจะได้ไม่รู้
อ่าอ่า
คือเขาไปเขาไปฝึกกันดูเดือดมาก ถ้าเห็นจาก trailer แล้ว ผมบอกเลยว่าผมก็อยากจะมีโอกาสไปแบกเรือแบกซุงกับพวกคุณบ้าง
ใช่ คุณ <laughs> ผมให้คุณพูดอีกที
จริงๆ ผมพูดจริงๆเลย
<laughs> อย่าเสียงสูง
ใช่คือเราเห็นเพื่อนๆไปแล้วแบบว่าเราก็อยากไปอยู่ด้วยไงมันเป็นมันเป็นบรรยากาศที่แบบผ่านความยากลำบากด้วยกัน
อืม
แล้วก็รู้เรารู้สึกว่าเออมันทำให้มันทำให้ตอนนั้นที่ถ่ายมาแบบนั้น
ใช่
มันทำให้เราสนิทกันมากขึ้น
อืม
ใช่ผมแต่ว่าเป็นเกียรติมากจริงนะครับนี่
ใช่ใช่ นี่ ไอ ดี เอฟนี่ครับ
เป็นหน่วยพิเศษ มีตำแหน่ง
อ่า
ถึงจะไม่ได้อยู่ในหน่วยแต่ผมผมไปป้วนเปี้ยนบ่อยนะ
ก็มาคุณก็มาบ่อย
ผมไปป้วนเปี้ยนบ่อย
แต่พูดตรงๆว่าที่คุณบอกว่าอยากฝึกอ่ะ ผมเห็นคุณอยู่ในห้องแอร์เนี่ยพวกผมก็อยากไปนะบางทีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมไพ่
ใช่ครับพอดีผมก็อยู่ในห้องแอร์เหมือนกัน
เออเออว่ะ คนเดียวเลยอ่ะ
<laughs> ใช
คือ่วันไหนมีโลไปถ่ายออฟฟิศพวกเราจะยิ้มมาก
อ่า
ใช่เพราะ
เป็นที่ที่เดียวที่มันสบายแล้วก็เย็น
ใช่สบายแล้วเย็น
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้ความในใจเลยนะเนี่ยแววตาคุณไม่โกหกเลย
เอ้ยใช่เหรอ ผมจริงใจไปเหรอ
เรื่องจริงเลย
<laughs> หยอกหยอกก็ให้รู้ว่าเราเต็มที่เพราะเราก็ลุยบุกน้ำลุยไฟกันทุกที่
เต็มที่เต็มที่เต็มที่สนุกมาก
ใช่
ใช่ครับไพ่เป็นไงบ้าง
ครับก็ผมรับบทเป็นสิงห์ตัวละครของผมก็จะเป็น
อืม
feel แบบ มีความเฉลียวฉลาดในการแฮ็กข้อมูลมาช่วยเหลือทีมไอ
อ่าเป็นสายข้อมูล
ที เอฟใช่สายข้อมูลก็ไม่ค่อยได้ออกไปบู๊ขนาดนั้น อยู่แต่ห้องแอร์เย็นๆเนาะ
อืม อืม สบายสบายไป
ใช่ไหม ใช่
ใช่ใช่
ก็เห็นแบบเห็นพี่แก๊ปไปฝึกข้างนอกก็พี่แก๊ปเร็วๆนะ ผมรออยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างงี้
เย็นสบายอยู่คนเดียว
อยู่อยู่กับอยู่กับเฮงนี่แหละชโลธรอ่าอยู่ในออฟฟิศ
อ่า
สบายสุดเลยใช่ไหมสองคนนี้ปล่อยพี่แกไปลำบากคนเดียว
ผมจะเป็นสายแบบพละกำลัง
คือต้องดูยีก่อนเขาวัดกันที่ขนาดตัว
อืม
ขนาดกล้ามเนื้อ
ไม่ไม่หรอก
กล้ามเนื้อเขาสั่งสมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะใช่เราก็เราก็ให้เขาลุยก่อน
อ่า ครับ ใช่ใช่เป็นสายพละกำลังหน่อย
เบนเบนเพสเป็นร้อยโลแล้วมั้งเนี่ย
หุ
เฮ้ย
ผมจะบอกให้นะ
ยผมเป็นใครเนี่ย ผมเป็นใครเนี่ย
เราต้องใช้โปรตีนเท่าไหร่ในการสร้างกล้ามเนื้อขนาดนี้พวกคุณลองคิดดูนะครับ
มันก็เรื่อยๆเรื่อยๆแหละเรื่อยๆแหละ
ผมพีคสุดนะ ผมเห็นตอนเขาแบบว่าเปลี่ยนชุดกำลังจะเปลี่ยนชุดหน่วยฝึก
อืม
หุ่นเขาเหมือนหุ่นแบบหุ่น bulk up ตาม Uniqlo อ่ะเคยเห็นปะ
<laughs>
คือมันเป็นบล็อกบล็อกบล็อก
ใช่เป็นบล็อกอย่างนั้นเลย
เนี่ยพอคุณอวยผมเยอะวันไหนผมกินเยอะแล้วเขาให้ผมถอดโชว์มันก็ไม่ได้ไงคนก็คาดหวังไปแล้วไง
เขาไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะผมกล้า confirm อ่ะสุดยอดมาก
ไอ้เดี๋ยวแต่ช่วงนี้เขาก็มาเฮงกับไพช่วงนี้ก็ฟิตกันอยู่
ใช่ สนุกมันสนุกตรงที่อย่างนี้พอเรื่องนี้เราต้องใช้พละกำลังเยอะทุกคนเข้าฟิตเนสกัน
ช่วงช่วง
อ่าใช่
เยอะมาก เข้าจนแบบเข้าเป็นกิจวัตรแล้วเราทำให้แบบว่าเออเรามี motivation ในการไปออกกำลังกายเยอะมากช่วงนี้นะครับ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ครับ
มีมีมีโมหลังปิดกอง
ฮะ
มีโมหลังปิดกอง
อ๋อตอนตอนถ่ายไม่ไป
อ๋อตอนถ่ายไม่ไป
พูดเล่นพูดเล่น
ตอนถ่ายไม่ไปพูดเล่นพูดเล่น
แล้วนี่คือไพ่คือน่าจะยากสุดเลยเพราะว่ามาจากเรื่องที่แล้วที่ต้องเพิ่มน้ำหนักด้วย
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ เราก็น้ำหนักเราก็จะเพิ่มเพิ่มลดลดอยู่อยู่แบบ
อืมอืมอืม
เกือบทุกเดือนแล้วพอมาถึงเรื่องนี้เราก็ต้องแบบจริงจังเนาะเราก็เข้าฟิตเนสทั้งต่อยมวยเล่นบาสทำทุกอย่างเพื่อแบบให้มันฟิตกับ
อืม
character ที่เราได้ใช่
อืม
เรียกได้ว่าจะเพิ่มจะลดน้ำหนักแค่ไหนแต่ความน่ารักก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
แล้ว
เฮ้ยใช่ไหม
สำหรับไทย
อันแน่
อ่า
เราไปทำงานลำบากไง
ครับ
ก็ลำบากครับใช่ครับ
เออ
ใช่
เจ๊
พูดอย่างนี้ในเรื่องมีแบบได้โชว์ซิกแพคด้วยอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
โอ้โห
คิดมาเพื่อการนี้ไหม
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเห็นหน้าท้องอีกผมบอกเลยเรื่องเนี้ย
ผมว่าหลังจากที่ทุกคนได้เห็น trailer ใช่ไหมคุณจักริน
จริงๆนะผมพูดจริงๆนะ จาก
ใช่ใน trailer มี trailer มี
จากที่ทุกคนได้เห็น trailer แล้วก็วันนี้ รอบ premiere อี พี หนึ่งของเรา
ใช่
อ่า
ทุกคนก็จะได้เห็น
เห็นอะไรพี่
อืม
อ๋อโอเคโอเค
เห็นความเข้มข้นของซีรีส์
ใช
ใช่
ที่เรา
่
เห็น
รังสรรค์กันขึ้นมา
เห็นความขาวเอ้ยความเข้มข้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ของ
เดี๋ยว
เข้มข้นเข้มข้นจริงเข้มข้นจริง
ซีรีส์ เรื่องนี้
เข้มข้นจริง
ใช่
ใช่ใช่ครับผม
บรรยากาศในกองนี่ดูสนุกสนานเพราะว่าดูทุกคนสนิทสนมกันมากเลยนะคะ
ด้วยด้วยเพราะว่ามันถ่ายเหนื่อยครับแล้ว
ใช่
อืมมันถ่ายเหนื่อย
ก็ทุกคนด้วยความที่ว่าเราเข้าฉากด้วยกันบ่อย
ถูก
ใช่เรา
มีการปะทะอารมณ์กันบ่อยในในฝั่งกับของเฮงเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ในฝั่งของ ไอ ดี เอฟ เองเนี่ยมันเป็นการพูดคุยแบบ
ใช่เป็น
ความสามัคคีความเป็นทีมจริงจังอะครับ
ใช่ครับเป็นแบบบู๊ช่วยเหลือกันออกจาก
อืม
อืม
สถานการณ์ต่างๆซึ่งเราก็สนิทกันมากเพราะว่าเพราะว่าในบทต่างๆที่เราได้รับ
ใช่ใช่ครับ
ถูก
อืม
ด้วยใช่
ถูกในบทในบทเราต้องฝึกจริงไงครับแล้วมันต้องเหมือนไปเก็บตัวกันจริงๆผ่านความยากลำบากไปด้วยกันจริงๆเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสนิทกันไวขึ้นด้วย
อ่า ใช่ครับ
ใช่
อืม
อืม
แต่นี้จะค่อนข้างค่อนข้างเกลียดหน่อย
เฮ้ย
อ๋อ
อ่าเอ้ยแต่เอาในเอาในเรื่องพอ
อ๋อในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
คุณคุณเคยได้ยินป่ะล่ะว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจออ่ะคุณเคยได้ยินเปล่า
เออ
เพราะว่าเจอทุกฉากเลย
ใช่ผมมายืนทำไมตรงนี้เนี่ย
เป็นจิตแพทย์นะครับ
แสดงว่าเขาเกลียดมากเจอผู้ชาย
เขาเป็นจิตแพทย์นะแต่ไม่ไม่มีคลินิกอยู่นะ
ไม่มีคลินิก
เรื่องนี้
มีโรงพยาบาล
มีแต่หน่วย ไอดี เอฟเนี่ยไปบ่อยเหลือเกินนะฮะ
อ๋อ
คุณประจำหน่วยนี้แล้วไงคุณมาอยู่ประจำหน่วย
หน่วยนี้ นั่นแหละ ต้องไปตามดูกันนะว่าผมมาทำอะไรบ่อยๆนะ
อ่า
ช่วยไหมของบ้างไหมแบบ
นี่ผมไม่มีผมนะอาจจะไขคดีไม่ได้
อ่
เออ
นี่คือเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องเลย
า
ถูกต้อง
ใช่
แบบอะไรครับเนี่ยเลยอะทุกคนจะว้าวมากทุกคนจะคาดไม่ถึง
ตอนตอนฉากคุณออกมาคือว้าวเลยอะไรครับเนี่ย
เขาคือเขาจะถามให้เรา
ว้าวเลย
spoil อ่ะเหมือนพี่ก็ถามให้เรา
ใช่ใช่
spoil ให้ได้อ่ะตอนเนี้ย
นี่ผม ผมหลบเรียกอยู่ผมพริ้วผมพริ้วผมพริ้ว
เออพี่ เอาจริงๆคือเรื่องนี้มันเงื่อนงำเยอะมากคดีมันเยอะมากแล้วทุกคดีมันมีมีอะไรบางอย่าง
เยอะเยอะ
ที่มันเชื่อมต่อกันใช่
ที่ไปไปถึงอะไรบางอย่างอ่าเราก็เลยพูดอะไรได้ไม่เยอะ
อืมใช่ ถูกถูกเพราะว่าเดี๋ยวจะเราอยากให้ทุกคนสนุกที่สุดตอนดูไง
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวไป spoil เยอะแล้วเดี๋ยวแต่ละคดีที่มี
ใช่
มันจะไม่มันใช่ไหม
เงื่อนงำเนี่ยมันจะไม่เข้มข้น
เออ
ใช่
ใช่
คดีที่มีเงื่อนงำแล้วมีสิ่ ลี้ลับอะไรในกอง
เนี่ยเนี่ยเขายังไม่หยุดนะ
เนี่ย เนี่ยเขาจะเอาให้ได้เลยอ่ะ
เขาลุกล่อลูกชนเยอะเหมือนกันนะ
เขาเอาให้ได้เลยเออเขาเอาให้ได้เลย
บรรยากาศไง
อ๋อสิ่งลี้ลับในกอง
สิ่งลี้ลับ
เลยนะแต่ว่ามีปะ
เนี่ย
มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีฮะ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
เอาจริงๆไม่มีไม่มีจริงๆนะแต่มันจะเป็น feel ว่าเราได้ได้กำลังใจมากกว่าพอเรา
ไม่มีจริง
อืม
พอเราเล่นเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นความเชื่อด้วยแล้วเราก็พวกเราทุกคนก็มีการขอพรขออะไรมันเหมือนเรามีแรงใจ
ใช่ อืม
ในการถ่ายทำเราจะไม่กลัวว่าเอ้ยไม่ว่าจะกี่อุปสรรคเราเหมือนว่าเรามีพลัง support มาจากข้างในด้วย
ใช่ครับ
อย่างแบบเราเราไปโลไหนก็ตามเราจะไหว้ก่อนแล้วก็แบบมีโต๊ะบวงสรวงไว้เลยเพื่อที่แบบ
อืม ครับ
ขอให้ราบรื่นทั้งวันใช่ในการถ่ายทำ
อืม
มีไปขอพรอะไรกันบ้างคะ
มีฮะมีมี
มีไหมคุณแจ๊บคุณไปขอพรอะไรบ้างไหม
มีไปก็ไปมาด้วยกันเนี่ยแหละครับที่เราไปขอมาก่อนเปิดกล้อง
ใช่ก็ไปมาด้วยกัน
อืม
ก่อนเปิดกล้องวันหนึ่งบวงสรวงอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ครับพอพอเรื่องนี้เป็นการพูดถึงตำนานที่เป็นเทพเนาะหลายๆหลายๆองค์หลายๆท่านอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็ก็เลยต้องมีเรื่องของการเคารพ
อืม อืม ใช่ อืม
แล้วก็พิธีกรรมต่างๆเข้ามาเกี่ยวที่ต้องถูกต้องเพื่อ
ใช่ใช่
ใช่
เพื่อเพื่อความถูกต้องตามความเชื่อใช่
ให้เกียรติ อืมเป็นการให้เกียรติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ โอเค งั้นให้ฝากตัวละครแล้วก็ฝากซีรีส์
อ่า อ่ะไป
ครับก็ฝากติดตามสิงห์และเพื่อนๆด้วยนะครับทางช่องสามเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ
อ่า ครับผมทุกวันเสาร์นะครับครับผม
ครับ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด
อ่า
สาม plus
นั่นแหละครับแล้วก็ถ้าอยากดูแบบ uncut เห็นเรียวๆนะครับทาง YouTube ของ Idol Factory ครับ
ครับอย่าลืมไปกด
ใช่ครับ
ฝากลางสังหรณ์ด้วยครับบ๊ายบายเย้
subscribe กันนะครับ
คร
ขอบคุณครัับ
บ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตแป๊บนึงนะ